อ่ะทีนี้มาดูอีกคดีหนึ่งที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ท้ายช่วงที่แล้วคุณผู้ชม นี่จะเป็นหนึ่งในคดีตัวอย่างสำหรับผู้บริโภคนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด ต้องเรียกคืนรถ Mazda 2 เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นปี 2014 ถึง 2018 ทุกคัน เพราะว่าเจอปัญหาเรื่องการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเครื่องสั่นหรือว่าเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นครับ ทีนี้หลังจากคำตัดสินออกมานะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวของสภาองค์กรของผู้บริโภค เขาขอให้กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเสนอให้ทาง Mazda ต้องยุติการจำหน่าย และต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงรถยนต์รุ่นนี้ตามคำพิพากษาด้วยครับ นำโดยนางสาวสารีอ๋องสมหวังครับเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคและทีมทนายความวันนี้จัดแถลงข่าว กรณีผู้บริโภคทั้งหมด 9 คนนะร่วมกันยื่นฟ้องบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด เพราะเขาเจอปัญหาการใช้งานรถ Mazda 2 เครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซล คือเครื่องสั่น เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น และมีปัญหาน้ำมันเครื่องเกินกว่าจุดที่กำหนด และเมื่อวันอังคาร 28 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยศาลแพ่งกรุงเทพใต้มีคำพิพากษาในศาลชั้นต้นครับ ตัดสินให้ Mazda ต้องเรียกคืนรถยนต์ Mazda 2 เครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซล Mazda 2 Sky Active D 1.5 ทุกคัน ที่ผลิตในปี 2014 ถึง 2018 ถ้าเป็นพศก็คือ 2557 ถึง 2561 ต้องเรียกคืนให้หมด เพราะเป็นสินค้าที่ชำรุดบกพร่อง และเป็นสินค้าที่ไม่ปลอดภัย ทีนี้คำตัดสินของศาลไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชม ศาลยังกำหนดด้วยว่า Mazda จะต้องชดใช้ให้ผู้บริโภคทุกคน ที่ใช้รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ 9 คนที่ไปฟ้องนะ ทุกคนที่ใช้รถรุ่นนี้ เช่น ราคาซ่อมตามจริง และค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถวันละ 1,800 บาท ทีนี้ทางองค์กรสภาของผู้บริโภคเนี่ยเขาเสนอให้ภาครัฐ ควรที่จะแก้ต้นทางคือเร่งผลักดันกฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้า จะได้เป็นกฎหมายที่มาคุ้มครองผู้บริโภคโดยตรง ทีนี้หนึ่งในตัวแทนผู้เสียหาย1ใน 9 ที่เขาฟ้องเนี่ยนะครับ ชื่อคุณปรางทิพย์ไพโรจน์อมรชัย บอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าอยากจะฝากบอกไปถึงผู้บริโภคทุกคนครับว่า เมื่อคุณซื้อสินค้ามาแล้วถ้าพบว่าชำรุดบกพร่องหรือมีปัญหาเนี่ยอย่าปล่อยฮะ คุณสามารถที่จะสอบถามเรียกร้องความรับผิดชอบจากผู้ขายได้ตลอดนะครับ อย่าให้ผู้ขายผู้ประกอบการมาเอาเปรียบเรา คำพิพากษานี้ชี้ให้เห็นแล้วว่า ผู้บริโภคเราสามารถทำตามสิทธิ์ที่มีและได้รับแล้วครับ
ก็ตอนนี้นะคะอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบดีแล้วว่าศาลได้มีคำพิพากษามาแล้วว่าจะ ให้มาสด้าค่ะ recall รถในรุ่นขออนุญาตนะคะ อันนี้ จะ recall รถในรุ่นช่วงนี้ค่ะ ช่วงปีนี้ให้กลับไปซ่อมที่ศูนย์ก็คืออันนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้ผู้บริโภคท่านอื่นค่ะที่ใช้รถยนต์มาสด้า2ดีเซลเหมือนกับพวกเราค่ะเข้ามาที่ช่องทางนี้ได้ค่ะเพื่อมาส่งข้อมูลแล้วก็ทำการรวบรวมรายชื่อเพื่อให้ทุกคนได้รับสิทธิ์ ผู้บริโภคเหมือนกับเราค่ะ
คือไม่ใช่แค่ 9 ท่านที่ฟ้องไปนะแต่ว่าท่านอื่นๆที่ใช้รถรุ่นนี้ที่ออกมาในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับให้มาลงชื่อผ่านเว็บไซต์ของสภาผู้บริโภคได้แต่ว่าข้อแม้ก็คือว่าต้องเป็นรถที่มีปัญหาตามที่ศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้ว2ปัญหาก็คือเครื่องสั่นกับเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นครับ